สวัสดีครับ ก็มาดูภาพเทคนิคกันต่อนะครับสำหรับภาพ SET Index ก็คงเหมือนกับเมื่อวานเนี่ยแหละ pattern มันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ pattern ก็เป็นตัวของสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าเมื่อวานเนี่ย ย่อลงมานะครับ แต่ถามว่าย่อลงมาแล้ว pattern มันเสียไหมก็ไม่ได้เสียนะครับ คือถ้ามันจะเสียเนี่ยต้องหลุดต่ำกว่าหนึ่งสองห้าศูนย์ลงไป แต่เราก็เห็นว่าเมื่อวานปิดหนึ่งสองหกศูนย์ก็ยังห่างหนึ่งสองห้าศูนย์อยู่ที่สิบจุดนะครับ ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อวานเนี่ยไอ้วันก่อนหน้า breakout แล้วมันไม่ไปนะครับ เราก็คุยไปแล้วนะครับว่า ตัวของ Market Breadth นั่นแหละนะครับ มันไม่ยอมเป็นเชิงบวกนะครับ เพราะว่า New High เนี่ยมันก็ยังไม่มากกว่า New Low แต่ก็เราต้องจับตาตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นว่า เบรกมาใหม่เนี่ยแล้ว New High เนี่ยขึ้นมามากกว่า New Low เนี่ยตรงนั้นก็กลับมาเป็นบวกทันทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอดูสองอย่าง Pattern สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็การ ดูตัวของ Market Breadth ว่ามันจะ ทำ New High ได้มากกว่า New Low หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่าหนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ย breadth ไม่ต้องไปสนใจแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าหนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ยเราไม่ได้ต้องการการ confirm New High มากกว่า New Low แล้วนะครับ โอเค ภาพเซตก็คงประมาณนี้นะไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่อัปเดตเฉยๆ ส่วนตัวของ future นะครับก็ย่อลงมาแต่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็มีทุนต่ำนะครับที่ประมาณแปดสองเจ็ดก็มันก็ยังเป็นกรอบ sideway up อยู่ เราก็รอขายกรอบบนที่เดิมนะครับใกล้ๆแปดสี่หกสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับ วันนี้ขอพาไปดูหุ้น ฮ่องกงกันนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราเห็นว่าหุ้นฮ่องกงเนี่ยมันเริ่ม มันเริ่มถอยนะครับ มาที่โซน แนวรับนะครับ มาที่ซอยที่มาที่โซนแนวรับก็จะเห็นว่า อ่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน ต้นๆเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเป็นโซนแนวรับแล้วล่ะแต่ว่าแนวรับหลักอ่ะมันคือเส้นสองร้อยวันนะครับ จะเห็นว่าเส้นสองร้อยวันเนี่ยปีนี้สมมุติใครซื้อที่เส้นสองร้อยวันเนี่ย ตอนต้นปีเนี่ยหรือตอนเดือนเมษาเนี่ยอันนี้คือคีย์แนวรับหลักของตลาดหุ้นฮ่องกงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ห่างจากเส้นสองร้อยวันละนะครับ แล้วก็ลงมาที่แนวรับละนะครับ ผมว่าก็เริ่มอาจจะไปมองพวก ดี อาร์ หุ้นฮ่องกงได้ได้บ้างละนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะเป็นการใช้คำว่าในเชิงลักษณะของการแบบสะสมมากกว่า เพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอแนวรับเนี่ยมันจะหลุดหรือเปล่านะครับ คือถ้าเกิดเรารอรอแค่เส้นสองร้อยอ่ะ ถ้าลงถ้าเรารอที่จุดเดียวเนี่ย แล้วลงมาไม่ถึงก็พลาดเลย แต่ถ้าเกิดเรา ซื้อไปหมดเลยตรงนี้ แล้วมันหลุดแนวรับแล้วลงมาเส้นสองร้อย มันก็ได้ต้นทุนที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเราก็หุ้นฮ่องกงเราก็พยายามแบ่งแบ่งไม้ซื้อก็ได้เป็นแนวสะสมนะครับ เมื่อวานใน Technical Talk ที่ผมส่งออกไปเนี่ยคือตัวของ อ่ะบาบาแปดสิบนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามองว่าบาบาแปดสิบเนี่ยมัน มันก็ถอยลงมาลึกละนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงมาแถว กรอบล่างของ Downtrend Channel ละนะครับ แล้วก็เส้นตัวของค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยก็อยู่แถวนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ใกล้ Oversold ละดังนั้นใกล้ๆ ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด ผมว่าก็เริ่มเป็นการทยอยสะสมไม้แรกได้ละสำหรับตัวของบาบาแปดสิบนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาก็ไปดูที่ราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำก็โอ้โหช่วงหลังนี่ก็ doji รัวๆเลยนะครับ ก็คือจะเห็นว่า อ่าสองแท่งเนี่ยนะครับเป็น doji เลยนะครับ มี ปิดเปิดกับปิดเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับ ก็ทองคำเนี่ยวิ่งตาม silver ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ silver ก็วันนี้ทำ new high ขึ้นไปอีกละ ทองคำก็ยังวิ่งขึ้นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครเปิด long ทองคำมาก็ก็ถือต่อแหละนะครับ แต่คราวนี้นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยเราจะคอมเมนต์ไปว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีนะครับให้ไปรอรับที่ประมาณ สี่พันสองร้อยหกสิบ เพราะว่าสัญญาณซื้อทองคำมันมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าคนซื้อไปแล้วเนี่ยมันก็ก็ง่ายอยู่ละ แต่คนที่ไม่มีเนี่ยเราก็จะมองว่าตรงนี้คือโซนของแนวรับนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยมันก็ถอยมาแล้วนะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นมาแล้ว แล้ว silver ก็ new high ขึ้นไปอีกละดังนั้นถ้าเกิดทองคำไม่ขึ้นตามอีกเนี่ยแล้วลงมาที่ สี่สองหกศูนย์ เนี่ย ตรงนี้จะไม่ใช่แนวรับละนะครับ ผมว่ามี สี่สองหกศูนย์ อาจจะหลุดได้นะครับ ดังนั้น key สำคัญก็คืออ่าถ้าเกิดคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยใช้ สี่สองหกศูนย์ เนี่ยเป็น trailing stop ส่วนคนที่ไม่มีอ่ะย่อลงมารอบรอบหน้าเนี่ยไม่ใช่จุดรับแล้วนะครับ เพราะว่าจุดซื้อมันต้องมันต้องซื้อไปที่ตรงเนี้ยตอนสัปดาห์ที่แล้ว หรือว่าตอนเมื่อวานเนี่ยที่มันถอยลงมา ใกล้ๆนะครับคือจะเห็นว่าระดับราคาเดียวกันเนี่ยนี้ผมพยายามย้ำเสมอว่าราคาเดียวกันเนี่ย อ่าจุดมันอาจจะเป็นจุดซื้อในวันหนึ่งอาจจะไม่ใช่จุดซื้อในวันหนึ่งก็ได้นะครับดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลแหละว่าทำไมต้องมาอัปเดตกันบ่อยเหลือเกินนะครับ ทุกวันนะครับ เพราะว่ามันมันมีภาพที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะเพราะว่า Silver New High ขนาดนี้ถ้าเกิดราคาทองคำลงมาที่แนวรับอันนี้คือมันแปลกละนะครับ เราก็เลยไม่อยากให้ไปรับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ ส่วนราคาน้ำมันเราคุยไปแล้วนะครับว่า ถ้าไม่มีการกลับตัวชัดๆเนี่ยเราก็ยังไม่เอานะครับเมื่อวานนี้ก็ยังเป็นแท่งแดงยาวอยู่เลยนะครับ ที่ผมมาให้ดูว่าก่อนหน้านี้เวลาที่มันจะเกิดรอบ rebound เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆ hammer นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้แท่งเขียวเนี่ยเพิ่งเปิดมาเก้าโมงกว่าเนี่ยอย่าเพิ่งไปอ่านนะว่ามันแท่ง อ่า candlestick เป็นอะไรนะเวลาเราอ่าน candlestick อะเราอ่านช่วงตอนเย็นนะถ้าตลาดหุ้นไทยเราอาจจะอ่านช่วงประมาณสักสี่โมงอ่ะเริ่มเริ่มพออ่านได้นะครับ แต่ถ้าเป็น global product เนี่ยอย่างพวกทองเนี่ยพวกน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับ อ่าสี่โมงก็ยังไม่ควรอ่านนะครับ เพราะว่าตลาดพวกนี้มันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มันแบบมันต้องไปดูแบบช่วงตีสามตีสี่อะไรนะนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้คนไปรออะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูกันตอนเช้าก็ได้ ซึ่งก็ถือว่ายังไม่มีสัญญาณการกลับตัว ส่วนเงินบาทนะครับก็คงมองเหมือนเดิมว่าตรงนี้มันคือกรอบล่าง ผมก็ยังแนะนำให้เล่นฝั่ง long อยู่สำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับ ไปต่อกันที่ หุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกวันนี้ก็เป็นตัวของ HMPRO นะครับสำหรับตัวของ HMPRO ก็ เป็น pullback นะครับเพราะว่า HMPRO เนี่ยย่อมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับแล้วมันก็ยืนได้ไม่หลุดแล้วก็ slope เนี่ยก็เริ่มจะเริ่มจะเปลี่ยนนะครับเริ่มจะเปลี่ยนเป็นเชิงบวกนะครับก็ดูรอบที่แล้วนะครับเวลา HMPRO เนี่ยทะลุผ่านเส้น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ถอยกลับมาที่เส้น ยี่สิบ เห็นไหมครับ ถอยมาเส้น ยี่สิบ ปุ๊บ slope เปลี่ยนเป็นเชิงบวกนะครับมันก็ยืนได้แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็ขึ้นไปทำ higher high เราก็เลยมองเป้าหมายเนี่ยคือการทำ higher high ที่ หกจุดหก แล้วก็ หกจุดแปด แนวรับก็ หกจุดสาม แล้วก็ stop loss ถ้าต่ำกว่า หกจุดหนึ่ง นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ CK นะครับอ่ะ CK เริ่มมี candlestick กลับตัวนะครับอย่างนี้ก็ call ได้ละ คือ CK มันมี divergence อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ candlestick มันก็ยังไม่ค่อยชัดมาก แต่เมื่อวานเนี่ยมีแรงซื้อกลับมาค่อนข้างชัด ดังนั้น CK ก็น่าจะเล่นรอบฟื้นตัวได้ แนวรับ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดหก เป้าหมายคือ สิบสองจุดห้า แล้วก็ สิบสองจุดเก้า สำหรับตัวของ CK ตัวถัดมาเป็นตัวของ ICHI นะ ICHI เป็นการ break pattern สามเหลี่ยมนะครับ ก็มองเป็นเชิงบวกนะครับ วันนี้จะเห็นว่า สัปดาห์นี้นะครับเรามี pattern สามเหลี่ยมมาแทบจะทุกวันเลยนะครับ วันนี้วันนี้เป็น ICHI นะครับ เป็น descending triangle นะครับ break out แนวต้านถัดไปก็ สิบสาม แล้วก็ สิบสามจุดห้า แนวรับ สิบสองจุดห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าหุ้นนอกเซ็ตร้อยก็มีสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวของ SCAP อันนี้จะเป็น symmetrical triangle นะครับ แล้วก็เบรกขึ้นมานะครับ ก็อยู่ในธีมของกลุ่ม Finance ด้วยนะครับ ใครจะลุ้นกนงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการเบรกจากโซนต่ำเหมือนกันนะครับ แนวต้านด้านบนก็ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะครับ ส่วนแนวรับ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ stop loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์หก สำหรับตัวของ SCAP นะครับ ส่วนตัวถัดมาเป็น SCGD นะครับ อันนี้ก็เป็นแนว break out นะครับ แต่ pattern สามเหลี่ยมที่มันแบบเอียงลงมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแบบมันไม่ได้มีเส้นขนานที่เป็น horizontal เนี่ย เราจะไม่ได้เรียกว่าเป็นพวก descending เราเราเรียกว่าเป็น falling wedge นะครับ ก็เป็นการ break out ออกมานะครับ เป้าหมายด้านบนก็ สี่จุดเจ็ดหก แล้วก็ สี่จุดเก้า นะครับ แนวรับก็ สี่จุดหก stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สี่จุดห้า นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ Noble นะครับสำหรับตัวของ Noble เนี่ย อ่า pattern ก็จะเป็นเป็น sideway up นะครับ เพราะว่าอ่าย่อมาที่เส้น ยี่สิบ เนี่ย แล้วมันก็ยืนได้นะครับ ตอนนี้โมเมนตัมก็เป็นบวก นั้นเราก็มอง Noble คือการย่อเพื่อขึ้นต่อ แนวรับก็ สองจุดหนึ่งแปด stop loss ถ้าต่ำกว่า สองจุดหนึ่ง นะ เป้าหมายก็ สองจุดสองหก แล้วก็ สองจุดสามสอง สำหรับตัวของ Noble นะครับ โอเคก็ไปที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถาม ตัวแรกนะครับก็เป็นตัวของ ไอ อาร์ พี ซี นะครับสำหรับ ไอ อาร์ พี ซี ไอ อาร์ พี ซี ก็ พยายามสะสมแถวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันจริงตรงนี้ก็ถือว่าสะสมได้แหละแถวประมาณหนึ่งบาทก็ เก็งกำไรได้สำหรับ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ส่วนตัวของ เนอร์นะครับเนอร์ก็ซื้อได้นะครับเมื่อวานก็คุยไปแล้วว่าทะลุผ่านเส้นสองร้อยวันเนี่ยเส้นยี่สิบวันก็ไม่หลุดตรงนี้ก็ซื้อได้สำหรับเนอร์ส่วน ไอ วี แอล รับเท่าไหร่นะครับผมว่าก็แถวเนี้ยนะครับก็รับได้แหละประมาณ อ่ะสิบห้า สิบห้ากลางๆเนี่ย สิบห้าจุดหก สิบห้าจุดเจ็ด ผมว่าก็พอไหวสำหรับตัวของ ไอ วี แอล นะครับนี่ก็มองฟื้นเหมือนกัน ส่วนตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับคือ เจ เอ็ม ที ผมมองกลางๆมากกว่านะมันมันดูแบบไม่ค่อยชัดมากนะครับคือ slope อ่ะมันก็เริ่มจะปรับแล้วแหละแต่มันก็เพิ่งปรับแบบยังไม่ค่อยชัดที่มันจะเป็นลักษณะของ sideway up นะครับผมก็เลยแบบคิดว่าอาจจะรอดูก่อนมากกว่าสำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับคือถ้าเกิดมันจะเป็น sideway up ขึ้นไปจริงเนี่ยแล้วถ้ามันเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเคถ้ามันโชว์ขึ้นไปเงี้ยนะครับเราค่อยรอจังหวะแบบดักเล่นเวลามันย่อมาที่เส้นยี่สิบแบบว่า slope เป็นขึ้นชัดๆละแต่ตรงเนี้ยมันจะแบบกึ่งแฟลตกึ่งพยายามจะปรับขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ชัดมากผมเลยอยากให้รอก่อนมากกว่าสำหรับตัว เจ เอ็ม ที นะครับแต่ถ้าถามแนวรับก็คงแถวนี้แหละนะครับถ้ามันจะยืนได้ก็คงต้องประมาณ แปดจุดหก ส่วน ICHI นะครับถ้าเกิดเรามีติดอยู่ที่ด้านบนนี้ถัวได้ไหมถัวได้นะครับก็อย่างที่เน้นย้ำไปว่า Divergent ถัวไม่ได้ Pattern สามเหลี่ยมถัวได้นะครับ อ่ะมาที่ตัวของ อ่าลูลูศูนย์หกนะครับ อ่ะก็ปรับตัว ขึ้นไปแรงนะครับ แต่ผมคิดว่าก็ไม่ได้เหมาะกับการไปไล่ตามนะครับเพราะตรงนี้มันก็เข้าใกล้เขต overbought แล้วนะครับก็ต้องรอย่อแหละนะครับก็คงแถวประมาณสามบาทถึงจะเล่นได้สำหรับตัวของลูลูนะครับ ส่วน ไอ ที ซี นะครับ ไอ ที ซี เมื่อวานเนี่ยผมก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าจะถึงเส้นสองร้อยหรือเปล่าคือถ้าเกิดถึงเส้นสองร้อยอ่ะน่าจะดักเล่นได้แต่ไม่ถึงนะครับเส้นสองร้อยอยู่ประมาณ สิบสี่จุดหก เมื่อวานลงไปสัก สิบสี่จุดแปด เราก็คิดว่าให้รอแล้วกันนะครับคือถึงแม้ว่าจะมี candle กลับตัวเนี่ยแต่มันก็ยังดูแบบซึมลงผมก็เลยแบบให้น้ำหนักซึมลงไปก่อนแล้วกันก็ อ่ารอแถวเส้นสองร้อยแล้วค่อยเล่นสำหรับ ไอ ที ซี นะครับ ส่วนตัวของ Delta นะครับ Delta ก็ยังซึมมาต่อแต่ถามว่าตรงนี้เป็นแนวรับไหมก็ ก็เป็นเป็นตัวของแนวรับแหละนะครับแต่ถ้าเกิดมัน rebound อ่ะผมกลัวมันจะแค่ rebound สั้นๆเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นว่ารอบที่มันลงมาตรงเนี้ยก็คือ rebound ว่าแท่งเดียวก็ลงมาต่ออย่างเงี้ยนะครับมันก็ ตรงนี้คือแนวรับแหละแถวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแต่ว่าก็เล่นยากนะครับแนวต้านก็แถวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าสำหรับ Delta นะครับ ส่วน ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี ก็เป็นหุ้นที่เราแนะนำไปตอนสัปดาห์ที่แล้วนะครับแถวนี้นะครับประมาณ สิบแปดจุดห้า ถ้าเกิดคนที่ซื้อจากสัปดาห์ที่แล้วก็ถือต่อนะครับส่วนคนที่ไม่มีนะครับแล้วย่อกลับลงมาแล้วบอกอยากได้เนี่ยรอบที่แล้วไม่ได้ซื้อเนี่ยผมว่าก็ สิบแปดจุดห้า เนี่ยก็เป็นแนวรับสำหรับ ซี อาร์ ซี ส่วนเป้าหมายผมรอการปิด gap เลยสำหรับตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับ ส่วน Stecon นะครับก็ฟื้นตัวนะครับคือจริง CK กับ Stecon เนี่ยก็กราฟเป็นบวกทั้งคู่แหละก็คือเกิด Divergence ทั้งคู่เลยนะครับก็มอง Stecon ฟื้นตัวเป้าหมายก็ หกจุดหนึ่ง แถว หกจุดสี่ ตรงนี้นะครับแนวรับก็แถวประมาณ ห้าจุดเจ็ด สำหรับตัวของ Stecon ส่วนปตท.สผ.นะครับคือตรงนี้ราคาน้ำมันไม่ค่อยดีเลยทำให้สผ.ก็ rebound ขึ้นไม่ค่อยไหวนะครับแต่ถามว่า downside ลึกไหมก็ก็ไม่ลึกนะครับผมก็ยังมองคล้ายๆเดิมแหละสผ.ก็แนวรับประมาณ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้าเนี่ยเป็นแนวรับส่วนแนวต้านก็แถว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สำหรับตัวปตท.สผ.นะช่วงนี้ก็เล่นตัวอื่นก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าสผ.ก็ยังไม่ได้ โดดเด่นมากนะครับ ส่วน เอส ที จี ที นะครับ ยัง run ต่อได้ไหมนะครับทุนแปดบาททุนแปดบาทก็ก็ run ไปแหละนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเราก็อาจจะตีเป็นเส้น up trend เนี่ยก็ลากยาวมาเรื่อยนะครับว่าถ้าเกิด อ่ะไม่หลุดต่ำกว่า แปดจุดศูนย์ห้า นะครับก็ run ได้สำหรับ อ่า เอส ที จี ที แต่เนื่องจากจริงผมมองว่าทุนแปดบาทมันก็ไม่ได้ทุนดีมากคือถ้าเกิดเราซื้อตรงอ่าแถวเส้นสองร้อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราซื้อ run อย่างเงี้ยเนี่ยมัน run แบบสบายใจมากแต่มา run ตรงแปดบาทถึงมันจะมีเส้น up trend แบบให้มันดักตรงเนี้ยผมว่ามันก็มีความน่าเสียดายนิดนึงสมมติถ้ามันเราจะ run แล้วมันไม่ไปแล้วมันถอยกลับมาเนี่ยการว่ากำไรเราเหลือเหลือบางมากหรือแทบจะไม่ได้เลยนะครับนั้นเวลาเราจะ run เนี่ยแล้วสมมติเราบอกว่าทุนเราไม่ดีมากผมจะแนะนำเชิงประมาณนี้มากกว่าว่า ก็ขายไปส่วนหนึ่งแหละนะครับเพราะมัน overbought มากแล้ว run แค่ส่วนเดียวก็พอนะครับสำหรับตัวของ อ่า เอส ที จี ที มาที่ แคท แอล ศูนย์หนึ่ง นะครับทุน สี่จุดเจ็ด นะครับโหทุนตรงเนี้ย <laughs> ก้ำกึ่งมากนะครับเพราะว่า ราคาก็ดูฟื้นแหละแต่ว่าสังเกตไหม slope มัน slope มันแย่ slope เป็นเชิงลบอยู่งั้นทุนตรงเนี้ยผมว่าผมถ้าเป็นผมแนะนำว่าขายออกดีกว่านะครับเพราะว่า มันก็ถือไปก็ไม่สบายใจนะครับคือ มันมันดูก้ำกึ่งมากกว่านะครับคือมันดูเหมือนจะฟื้นแหละแต่ว่าทุนที่เราได้มาจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอาจจะขายออกมากกว่านะครับ ส่วนตัวของ ที ที บี นะครับ ที ที บี ก็ ตัวนี้ก็อาจจะลุ้นลุ้น break out ได้เพราะว่ามี pattern นะครับเป็น pattern สามเหลี่ยมสำหรับ ที ที บี ก็ทะลุ หนึ่งจุดเก้าเก้า เนี่ยก็มองเป็นเชิงบวกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเปิด gap ทะลุเงี้ยผมคิดว่าไม่ไม่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดค่อยๆขึ้นแล้วเบรกเงี้ยเราก็สามารถตามได้นะครับ ส่วน SCAP ก็คุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ากราฟมันค่อนข้างโดดเด่นเลย เพราะว่าเป็นการ break out ขึ้นมา ส่วนตัวของ Xiaomi นะครับ Xiaomi ช่วงนี้มันอยู่ในรอบของการแกว่ง sideway นะครับคือเห็นว่าก่อนหน้านี้ Xiaomi เราจะเล่นเรื่อง divergence กันไปนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของการแกว่ง sideway แล้วนะครับ ก็มองแนวรับประมาณ สิบหก ส่วนแนวต้านก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดหก นะครับ แนวโน้มเป็น sideway ส่วน เค เค พี นะครับ เค เค พี เราเคยคุยเรื่องของการ break out ไปแถวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับประมาณ อ่ะตรงนี้นะครับสำหรับ เค เค พี ก็ ก็เบรกแต่ว่าเบรกแล้วมันก็ยังไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่ายังยังมองบวกได้ต่อไหมก็ยังมองบวกได้ต่อเพราะว่าไม่หลุดแนวเบรกนะครับ ก็ mark ตรง หกสิบห้าจุดห้า ไว้ ถ้าไม่หลุดมันก็มองขึ้นต่อสำหรับตัวของ เค เค พี นะ หกสิบห้าจุดห้า ก็เป็นแนวรับนะครับ ส่วน SCGP นะครับ ก็น่าจะจบรอบในการเล่นระยะสั้นแล้วนะครับ เพราะว่า SCGP เราแนะนำน่าจะตรงนี้นะครับ ที่เราเห็น candle กลับตัวเรามองว่า gap ด้านบนน่าจะปิดได้ ซึ่งก็ปรับตัวขึ้นไปปิด gap เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เส้น สองร้อย วัน สิบหกจุดสี่ ดังนั้น upside ในการเล่นระยะสั้นเนี่ยมันเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่า ไม่ใช่จุดในการเข้าไปซื้อแล้วนะครับ ส่วน บี เอช เอ นะผมว่าน่าจะมีโมเมนตัมเชิงบวกในการขึ้นไปทดสอบเส้น สองร้อย ได้นะครับ ประมาณ สามจุดสามแปด ก็เป็นแนวต้าน สามจุดสองสอง ก็จะเป็นแนวรับนะครับ ไอ อาร์ พี ซี ก็สะสมได้ออกเส้น สองร้อย วันนะครับ ส่วน เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม ขอถอยดูแป๊บนึงตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ดูนะครับ เอฟ เอ็ม ยังดูเป็น sideway down อยู่เลยนะครับ ผมเลยยังคิดว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจในการเล่นนะครับ ส่วน ฮาน่า นะครับ ก็เป็นหุ้นที่เราลุ้นปิด gap แต่ก็ อ่ะยังยังไม่ปิดนะครับ เมื่อกี้เราคุย SCGP ไปปิดละ ส่วน ฮาน่า ก็ ยังเปิด gap ตรงนี้อยู่นะครับงั้นถ้าเกิดใครแบบเล่นเล่นเรื่องชอบเล่นเรื่อง gap อาจจะย้าย SCGP มาเล่น ฮาน่า ต่อก็ได้ จะเห็นว่าอ่าช่วงหลังๆเนี่ยจะมีแบบขึ้นไปเล่นแบบปิด gap กันกันเยอะเหมือนกันนะครับอ่าตรงนี้ก็ ฮาน่า ผมก็มองฟื้นแหละนะครับ ก็คงมองแนวรับช่วง สิบหก เนี่ย ส่วนเป้าหมายคือ gap ประมาณ สิบเจ็ดจุดหก แต่ว่า gap ตรงนี้มันปิดยากกว่า เพราะว่าอะไรนะเพราะว่ามันมันเป็น gap ที่มันไกลนะครับ ไม่เหมือนกับ SCGP อ่ะตอนที่เรา call เนี่ย อันนี้มัน gap แบบไม่ไกลมากดังนั้น มันก็ปิดได้เร็วนะครับสำหรับตัวของ SCGP แต่ ฮาน่า เนี่ยมัน gap มันห่าง มันก็เลยแบบปิดได้ช้าหน่อย แต่โดยรวมผมว่าก็มีลุ้นในการฟื้นกลับมาปิด gap เหมือนกัน ส่วน เอส ซี ซี นะ เอส ซี ซี เราเคยคุยไปตรงนี้นะครับที่เป็น candle กลับตัว เราคิดว่าน่าจะเกิด technical rebound แต่ขึ้นเห็นไหมครับ มันขึ้นเป็น gap เห็นไหมเวลาขึ้นเป็น gap ผมเลยมักบอกว่าอย่าเพิ่งไปไล่ตาม เดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะถอยมาปิด gap นะครับ ก็แนวรับอยู่ที่ gap ประมาณช่วง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า สำหรับ SCGP นะครับ ก็สะสมได้แหละตามตัวที่ gap นะครับ จริงกลุ่มกลุ่มปิโตเนี่ย อ่าผมให้ดูภาพใหญ่กลุ่มปิโตนะคือกลุ่มปิโตอ่ะผมว่าสะสมได้เพราะว่าเราลองดูภาพใหญ่กลุ่มปิโตนะครับ คือตรงเนี้ยยืนไม่ทำ low แล้วเห็นไหมครับ ยืนได้ที่ low เดิมแล้ว ตัว indicator นี่เราก็อ่านพวกเรื่องของ divergence ได้นะครับ ดังนั้นพวกอ่าใครชอบพวก ไอ วี แอล พวกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายังสามารถเล่นเป็นภาพระยะกลางได้เลยนะครับ โอเคนะครับแป๊บเดียวเวลาเราหมดละเดี๋ยวขออีกสองตัวแล้วกันนะครับ F Smart นะ F Smart ยังป้วนเปี้ยนกับเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับก็คีย์สำคัญก็คือต้องเบรกให้ให้ได้ก่อนแหละหรือให้ตรงเส้นนี้มันตัดขึ้นก็ได้ให้มัน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ตัด เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ย F Smart ก็จะเป็นการเล่นขึ้นแต่ก็ ไม่แนวรับแนวต้านก็ หกจุดห้าห้า นี่แหละนะครับแต่ผมคิดว่ารอเล่นเบรกทีเดียวดีกว่าให้มันมี การเกิด Golden Cross นะครับ โอเคนะครับแล้วปิดด้วย ซี พี เอ็น แล้วกันเมื่อวานเราคุยไป ซี พี เอ็น ก็คือ ซี พี เอ็น น่ะมัน เบรกตรงนี้ขึ้นมาถูกไหมครับอ่ะเราก็มองว่าเป็นเป็นเชิงบวกสำหรับ ซี พี เอ็น ตอนนี้ย่อมาถ้าเกิดย่อมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสามจุดห้า ก็ก็ถือไปก่อนนะครับ ส่วนแนวต้านจริงผมมอง ซี พี เอ็น เนี่ยแถวประมาณ ห้าสิบแปด สำหรับ ซี พี เอ็น นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับมุมมองทางเทคนิคละนะครับเดี๋ยวก็ไว้อ่าเจอกันใหม่ในวันอ่าเจอผมใหม่ที่วันวันศุกร์เลยนะพอดีพรุ่งนี้ผมลาเดี๋ยวให้คุณปีมาไลฟ์แทนในในช่วงเช้าพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ